สรุปข่าวปาร์ตี้สละโสดเยวุ้นเส้นวิริฒิพา ว่าที่เจ้าสาวสวยออร่า วุ้นเส้นวิริฒิพาเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่ม เยไฮโซนิก ธนภูมิกุล เยในเดือนกันยายนนี้ ปาร์ตี้สละโสดสุดคึกคัก เพื่อนๆของวุ้นเส้นจัดปาร์ตี้สละโสดให้โดยมีเหล่าคนดังร่วมงานอาทิพอลล่าเทเลอร์ คริสหอวัง แอนอลิชา เมพิทนาถพลอยเชอร์มาน พัดพัดรัดฟ้า และอื่นๆ บรรยากาศอบอุ่น งานปาร์ตี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานและอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ วุ้นเส้นสวยจับตา ว่าที่เจ้าสาววุ้นเส้นดูสวยออร่าจับมากในชุดเดรสสีขาว เพื่อนๆร่วมแสดงความยินดี เพื่อนๆของวุ้นเส้นต่างร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาว และมอบของขวัญให้มากมาย รอคอยงานวิวาห์แฟนๆต่างรอคอยที่จะได้เห็นภาพงานวิวาห์ของวุ้นเส้น และไฮโซนิกที่คาดว่าจะยิ่งใหญ่และสวยงามอย่างแน่นอน หมายเหตุ ข้อมูลในสรุปนี้มาจากข่าวเซเซวุ้นเส้นวิริฒิพา ยนัดรวมตัวแก๊งเพื่อนจัดปาร์ตี้สละโสดว่าที่เจ้าสาวออร่าสวยมาก สรุปข่าวเปิดตัวการ์ดงานแต่งเยวุ้นเส้น ไฮโซนิก สวยหรูไฮโซ วุ้นเส้นวิริฒิพาเผยโฉมการ์ดงานแต่งงานกับแฟนหนุ่มนิก ธนภูมิกุล งานแต่งใกล้เข้ามา งานวิวาห์ของทั้งคู่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายน 2567 นี้ ดีไซน์การ์ดงานแต่งมีดีไซน์เรียบหรู เน้นโทนสีขาว มีลวดลายดอกไม้สีทอง ตัวอักษรสีทอง บรรจุในกล่องสีขาว สะท้อนความหรูหรา การ์ดงานแต่งสะท้อนถึงความหรูหราและฐานะของคู่บ่าวสาว แสดงถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด แฟนๆต่างชื่นชอบ หลายคนที่ได้เห็นการ์ดต่างชื่นชอบ และแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ต่างรอคอยที่จะได้เห็นภาพงานวิวาห์ หมายเหตุ ข้อมูลในสรุปนี้มาจากข่าวเยซองการ์ดแต่งงานเยวุ้นเส้น ไฮโซนิกเยสวยหรูสมฐานะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ